เจพอปอฟ
นี่ skin ฮันโซโคตรเท่
พอปอ
แบบลูกศรหมุนอะฟิว
นี่ นี่ไงโหผมรู้แล้วทำไมพี่ถึงยิงไม่โดนเพราะลูกศรมันหมุน
อ้าว
อ๋อหนูไม่ได้เป็นที่พี่
ใช่ใช่มันไม่ใช่ลูกศรพี่ ผมแก้ให้แล้วนะผมแก้ให้แล้วผมแก้ช่องแชทให้แล้ว ชื่อ awkward คุณทามเขาว่าพิมพ์ awkward ทำไมโซเจอร์อยู่ตรงนี้
นั่นน่ะดิ
อ๋อ
ทีมเดิมอีกแล้วเหรอ
แล้วทำไมกูตายอะ
หมดแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ยทำแบบคุย
ไอ้ที่เกมนี้มีคนเล่นแล้วเหรอ
โคตรโหด
มันยืนหน้าจังก็คุยเลยพี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
เฮ้ยโปรปะเนี่ยโอ้โหโคตรแม่น
เก่งมาจากไหน ไม่โปรนะ
professional อ่ะ
<laughs>
อืม หนึ่งพี่
ใครอ่ะบอกไม่ดีเฮีย
ฮันโซ โอ้เมื่อกี้มันแบบจะตายแล้วอะ
จริง
อืม
ซ้าย
เจ๊
เออได้เลือดมีเลือดอยู่มีเลือดอยู่
ผมไม่มีอะดิไปละ
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
อ่า
เออ เนี่ยนะมันไม่อยู่วะมันสองเหี้ย
มันยิงอยู่
เงินเนี่ย
เออ
โอ้ยตาย
เฮ้ยฮันโซปะน่ะไม่ใช่
ยังโตด้วยเหรอ
ฮันโซอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เลยไม่เห็นมันเลย
โตทีมเรา
ไม่มันหลอยอะ
มันมี
มันว้าไปแล้วฮันโซอยู่ทางซ้ายอะมันอยู่ในเลนเลย
หนีไปแล้ว
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น สแปมอยู่
มันไปแล้วอยู่ข้างบนอยู่กับพีอยู่กับพีอยู่กับพี
ไปไหน
อยู่ โอ้ยเฮีย หนู
ฮันโซสแปมนะข้างบนนะ อันติด้วย
โอ้โห
หนูจะตายหนูจะตาย
สวย
นึงโอเคกูอยู่
เกมแต่เกมแล้วมั้งอย่างงี้
วาร์ปแล้ว
หนูดีฟ
ว้าไปไหนวะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กูสองตัว
เกนจิแล้วนะมันเล่นเกนจินะพี่ออกมันจะล้วงแล้วแล้วก็เอ็กโค
เฮ้ยวาร์ปโอ้โหหนึ่ง
เอ็กโค100
วายโฟโบ เฮ้ยคินจิเจ
เฮ้ยพี่เอาตายเลยอ๋อจะโดนดุมอ่ะ
ก็พี่หลังเข้าพี่พี่อ๋อ
หมด ไม่ทำอะไรไม่ได้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
ถอยออกมาถอยออกมาถอยได้ปะ
โอ้ยออกได้ไกเฮียมึงเห็นบอลที่บอกกูเนี่ยแม่งแบบเห็นก็ดูดหำกู เออโดนไปดิ เออโดนไปดิ
เฮ้ย มาแล้วว่ะ
โดนแย่งแล้วพี่เฮียตัวเกมผมอะ
อีกทีอีกทีอีกทีขออีกที
มันไม่โผล่เลยอะ
ขออีกหนึ่ง
ไม่ได้ก็หมาแล้วดิ เรานำอยู่ต้องหนึ่ง
มันไม่
มันมาหมดเลย <laughs> กูไป อยู่ทางซ้ายพี่หมดเลย
ไม่มีเลือดเลย
ทางขวามีแค่มอยล่าตัวเดียว
โอ้ยไม่หมดไม่ตัวเดียวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ขวาเยอะขวาเยอะ
ขวาเยอะขวาเยอะ
หนึ่งหมดเลย
โอ้ยแม่งสะท้อน
เคนจิ
ผมยิงสะท้อนเอง
นี่จีหนึ่ง
ผมหนึ่ง
อยู่ห้าตัว
แค่เดินวะ จ้ะ
จริง มีใครวะเนี่ยเจ๊
ใช่
เบส ไอโคหนึ่ง
เอมันหามึงอยู่
อืม What the fuck
โอ้ย อยู่คนเดียวนะพี่ เพื่อนกำลังมา อย่างช้า
โอ้ no one with me เลยนะ
นำแล้ว เจหลัง
โอ้เชี่ย
อืม ตอนลุงเอาอยู่
ยิงไม่ตายเลย
เออมันแห่ถ้ามึงยิงทีเดียวตายว่าโกงมาดิพ่อยิงไปเรื่อยๆ ยิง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 
มาล่าหนึ่ง
ปุ๊บ let's go จะมา
Go where sir They want me to go
หมดยังวะ
ที่เอาว่ะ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 
ไอโก้ไปไหนอ่ะไอโก้มัน
ไม่รู้
อยู่หน้ากู
ไม่รู้
ถ้าพี่น้ำแข็งหน้าหุ่นมันดันพี่ไปปะ
เออ
ดันมั้ง
นั่น
ดันนิดนึง
มั้ง I don't know
เอาคิริโกะมาแล้ว
โอ้
ไอโก้นะขวา
เดีย
บนหัวมึงพี่
อืมกูติด ท็อปอีกแล้ว เหมย
โอ้โห
เอาชี มันจะเป็นผู้ฉีเตอ
มันก็
เฮ้ยมันได้ได้ไง
อยู่เลยโอ้ย
โอ้ shit
มันได้ไวเก
เฮ้ยทำไมมัน
ิน เออยิงไปน้อยยิงไปมันยิงมึงไม่ได้
เอาจริงสู้จอร์จจอร์จเออ ไอ้ที่นะ AFK
ขอบคุณครับ
โอเคมาแล้วว่ะตัวเก่ง
โอ้ย โดนไวล่าดูดหำแห้งแล้วไอ้เหี้ย
วีวินและวีวินและวีแฮมมอยล่าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
รอชม
โยกมาแล้ว
วีแฮปก็อด ก็อดฮีโร่อะ
เอามันเอามันดิเอามัน
เงา
เออยีดูดเลยมีมอยล่าอยู่
เออ โอ้ยกูโดนเอา มันอยู่โน่นพี่
โอ้ยโคหนึ่งซ้ายนะซ้ายสองตัวข้างนอก
โอเค
ของเพื่อน
ครับผม
สวยพี่ออกมาออกมากันออกมากัน
ไอ้ก็อยู่อีมาไซ
มากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้
เฮีย
ปูปลาให้
ฮาวโห
เฮ้ยไม่แง่ขวาเลย
อืม
ไปพี่ปวดมัน
มันไปแล้วไปซ้ายแล้วโอ้ย โอ้ยเบด้วยทุกอย่างเลย
โอ้ชิต
ช่วยด้วยเจ
ยิงไม่โดน
<laughs> น่า
ยิงไม่โดน
เจมันสโลว์แล้วเจ
เฮียทำผิดหวังว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเจ็บ
เอ้ยแต่มันมีคิซึเนะอยู่นี่หว่า
โอ้
พี่โผล่เพิ่งมา เออข้ามันลูกกระจีพี่
ดูมดานรถ
ไอ้นี่อยู่นี่พี่ ชื่ออะไรวะ อ๋อดูมันอยู่กันเนี่ย
เฮียอีดันโรด
มีดันโรด วีก็ดันโรด
วีกระดานวีกระดานวานกระดีวีกระดาน
อุ๊บ
อุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋ออ่า
เออ
แสดงว่าแม่นจัด
เฮ้ยเฮ้ยพี่แอบพี่แอบบวกอย่างนี้ได้บวกอย่างนี้ได้
แม่นแม่นแม่นถ้ามึงยิงไม่โดนมันไม่ตายหรอกเว้ยแต่มึงยิงโดนไง
เออ เออที่
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันหู โอ้ โอ้ยโอ้ย
เอาอีกเจเอาอีกขอร้องเจ
ขอร้องขอร้องโอ้ยเห
เจหลังี้เจดูพิษหลังยิงมันยิงมันมันโอ้สวย
ย
อือหือ
โอเวอร์ชา
ซีนายซีนาย
โอ้โอ้โอ้พี่อยู่พี่โอ๊กอยู่เออ
ซีนาย
พี่โอ๊กบอก
พี่
โ
กูอีกแล้ว
อยู่ด้วยเหรอ
ย
พี่อยู่ตรงไหนวะ
พี่อยู่พี่อยู่
พี่อยู่ตรงไหนวะกูเห็นพี่อยู่บ้านเนี่ย
ยา
จอร์ดทำแล้วให้พี่โอ๊กแล้วให้พี่โอ๊กแล้วแล้วแล้ว
ไม่ได
ไม่
้กูอยู่ด้วย
เฮ้ยเจผีมีอัน
เหี้ย
กันเนี่ย
ติลาก่อนทุกคน
โอ้โหอาดิโอส
ทิ้งก่อนตาย
จริง
อ๋อเชี่ยดูม
ไอ้เหี้ย
เรือ
ว้า
ไม่ได้แค่อยู่ในป้อมเอ้ยอยู่ได้อยู่ในหุ่น กูไม่ได้แล้ว
ลิงข้าง
อย่ามาแตะหุ่นกูไอ้เหี้ย
มันเพิ่งกอบกูไปมันได้อันติแล้วอะไรวะ
นั่นดิ
แม่ ง
นั่นดี
นั่นดี
เด้
ลิงข้างพี่ผมเห็นลิงข้าง เมื่อกี้ผมตายแล้วผมเห็นลิงข้าง
เฮ้ยช็อตนี้แน่นอนช็อตที่พี่บอกให้หันมาดูรูม
ได้เลยโหดูมันจะเละดูม
เจไม่หันเลยนะพี่
ดูมันจะเละดูม
ดูดิเจแบบไม่ได้หันเลยอะเจไม่สนใจแม้แต่นิดเดียว
อืม
เฮ้ย
อ่าเห็นปะเห็นปะ
เห็นปะ เห็นปะ